ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือแอดไลน์ ID @hmq0599T อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้นโปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
หลวงปู่ตื้อ อจลธัมโม พระเกจิอาจารย์ สายวิปัสสนากรรมฐาน ชื่อดัง อดีตเจ้าวาดวัดป่าอรัญญวิเวก ณ บ้านข่า ตำบลบ้านข่า อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนม พระเถระชื่อดัง ที่ได้รับความเลื่อมใสศรัทธา หลวงปู่ตื้อท่านเป็นพระกรรมฐาน ศิษย์หลวงปู่มั่นภูริทัตโต บุรพาจารย์สายพระป่า ที่ได้ติดตามบำเพ็ญกรรมฐาน เผยแพร่ธรรมคำสอนตลอดจนร่วมธุดงค์ไปตามป่าเขาทั่วทุกหนทุกแห่งทั่วภาคอีสานและภาคเหนือ อีกทั้งเป็นสหธรรมิกกับหลวงปู่แหวนสุจินโน ด้วยสร้างวัดป่าขึ้นหลายแห่งที่จังหวัดเชียงใหม่ ก่อนมุ่งหน้าไปตามป่าเขาบำเพ็ญเพียรบนภูควายไปจนถึงประเทศพม่า หลวงปู่ตื้อเกิดในสกุลปริปัติ เมื่อวันจันทร์ที่ 3 กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2431 เป็นชาวบ้านข่า ตำบลบ้านข่า อำเภอศรีสงคราม ช่วงเยาว์วัย อาศัยวัด เป็นลูกศิษย์วัด ด้วยอุปนิสัยรักสงบ จึงเข้าพิธีบรรพชา ครั้นอายุ 21 ปี เข้าพิธีอุปสมบทครั้งแรก ในฝ่ายมหานิกาย มีพระอุปัชฌาย์ คาน อำเภอท่าอุเทน จังหวัดนครพนม เป็นพระอุปัชฌาย์ ด้านนิสัยใฝ่ศึกษาเล่าเรียนและชอบค้นคว้า หลังจากออกพรรษาได้เดือนเศษ จึงเดินเท้าระยะทาง 51 กิโลเมตร ไปศึกษาปริยัติธรรมที่วัดโพชัย อำเภอท่าอุเทน ที่มีชื่อเสียงมากขนาดนั้น ใช้เวลา 4 ปีเต็ม เดินธุดงค์แวะพำนักทำกรรมฐาน ที่พระบาทบัวบก จังหวัดอุดรธานี ผ่านจังหวัดหนองคาย ไปฝั่งลาวนครเวียงจันทร์ ก่อนมุ่งหน้าไปบำเพ็ญเพียรภาวนาที่เชิงภูเขาควาย ที่เต็มไปด้วยป่าทึบและพยันตรายนาน 4 เดือนเต็ม จากนั้นเดินทางต่อไปยังหลวงพระบาง ผ่านเมืองแมด เมืองกาสี และเข้าสู่เขตเมืองเชียงตุง ประเทศพม่า เรียนคาถาอาคมในการเดินทางเพื่อความปลอดภัยกับพระพม่า ค่ำที่ไหนนอนที่นั่น แต่ละวันท่านจะเดินทางเฉลี่ย 7-10 กิโลเมตร ก่อนมุ่งหน้ากลับเข้าประเทศไทยสู่จังหวัดเชียงใหม่ เนื่องจากทราบข่าวว่าขณะนั้นพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต และพระอุบาลีคุณูปมาจารย์ มาพำนักสอนและอบรมกรรมฐาน หลังกราบพระอาจารย์มั่นที่วัดเจดีย์หลวงจังหวัดเชียงใหม่ จึงญัตติเป็นฝ่ายธรรมยุต โดยมีพระอุบาลีคุณูปมาจารย์ เป็นพระอุปัชฌาย์ พระครูศรีพิสารสารคุณเป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระครูนภีศรีพิสารคุณเป็นพระอนุสาวนาจารย์ หลวงปู่ตื้อชอบอากาศภาคเหนือและบำเพ็ญธรรมโดยสงบ ต่อมาท่านได้สร้างวัดป่ากรรมฐานขึ้นหลายแห่งคือ วัดป่าดาราภิรมย์ วัดป่าสามัคคีธรรม ซึ่งวัดป่าที่อำเภอแม่แตงแห่งนี้ เป็นวัดที่พระอาจารย์ตื้ออยู่ทำพรรษานานที่สุด ในปีพุทธศักราช 2514 หลังจากออกพรรษา ลูกหลานและทายกทายิกา ชาวนครพนมได้ไปกราบอาราธนานิมนต์ให้กลับประจำพรรษาที่วัดป่าอรัญญวิเวก จังหวัดนครพนม เมื่อกลับสู่มาตุภูมิ นำช่างมาก่อสร้างเจดีย์ สร้างเสร็จในปีพุทธศักราช 2516 และบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ พร้อมจัดงานฉลองสมโภช บวชชีพราหมณ์ 230 คน ตลอดจนแสดงธรรมโปรดญาติโยม ไม่ว่างเว้น และอบรมพระภิกษุสามเณรให้รู้จักปฏิบัติกรรมฐานอย่างแท้จริง วันที่ 19 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2517 หลังจากเทศนาให้โอวาทพระภิกษุสามเณรที่มาถวายสักการะ หลวงปู่ตื้อได้หมดลม เนื่องจากร่างกายอ่อนเพลีย และมรณภาพ เวลา 19:05 น.สิริอายุ 86 ปี พรรษา 65
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่